อีกหนึ่งพระตำหนักที่สำคัญในวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร ได้แก่พระตำหนักปั้นหยา ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพระราชทานพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งทรงพระผนวด ให้เสด็จมาประทับครองวัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาจึงเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระผนวด สถาปัตยกรรมพระตำหนักเป็นแบบยุโรปหน้าบันเป็นปูนปั้นลายเครือเถาดอกพุดตาลล้อมรอบพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 4 ฝีมือช่างหลวงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในมีห้องพระ ห้องบรรทม ห้องทรงพระอักษร และศิลาจารึกพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 4 ห้ามไม่ให้สตรีเข้าออกในสถานที่ของสมณะ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย